มาดูมุมของต้นไม้นะครับ
หมวกกลับไปนั่นแหละนะเอาน้ำเข้ามา ไปหา ไปล้างมือเลยไป ป้าเอามะเขือให้ยายยังป้า ยังใช่ไหม
เอาเอาให้แล้ว
ไปล้างมือลูกไป
มอนเตล่าครับ
ไม่มีอะไรแล้ว จะบอกว่าลูกต้องอียุ้ย สี่สองสี่แสน
แหล่งต้นไม้นะครับ จากความชอบซื้อมาแค่ต้นเดียวอย่างละต้นนะครับแล้วขยายพันธุ์
ดี ยังไม่ได้เกม โอ้โห กำมา ต้องกำมา กำมามันนอนหลับแล้ว กำหน้าห้องนอนยังไม่ตื่นเลยมันนอนหลับ
มีพี่หุ่นยนต์ด้วยครับ
ไปนอนไม่นอนหลับมันไม่นอน
เริ่มขยายออกมานะครับขยายพันธุ์ออกมา นี่ก็จะเป็นชั้นวางน่ารักน่ารักนะครับ ชั้นวางแต่เป็นไม้เนื้อแข็ง นี่ครับทำชั้นวางจากดีไซน์จากรากไม้ของเราเอง เริ่มขยายนะครับ ขยายออกมา จะเอ๋ อ๋ออันนี้พี่หุ่นยนต์ครับ ถือปืนกลเฝ้า
ตรงนู้นที่
เฝ้าไว้ครับ
ตาเอ๋ตรงนี้
ตรงไหนลูก
ตาเอ๋ตรงนี้
จะเอ๋ตรงไหนบอกไปเลย
ตาเอ๋ตรงนู้น
จะเอ๋หุ่นยนต์ ไหนจะเอ๋ไหนลูกจะเอ๋ดิ เดี๋ยวจะเอ๋เดี๋ยวจ๋า เดี๋ยวจ๋าไม่จะเอ๋ลูก
อะเอ๋
เออจะเอ๋ <laughs> เล่นดีๆนะครับ
มันไม่มีกระถางอะทำไมยิงปืน
ยิงปืนไงพี่หุ่นยนต์ยิงปืนหนู
ทำไมไม่มีกระถางมันไม่มี
โอ้โหนี่ต้นไม้อย่าไปใส่พี่หุ่นยนต์เลยลูก ขยายพันธุ์ต้นไม้เนาะ เต็ม จากนิดๆหน่อยๆครับขยายไปขยายมา เกือบจะได้ขายแล้วครับต้นนี้ แต่ความชอบจากต้นเดียวนะครับเริ่มขยายนี่ เบี้ยเอ่อขึ้นมา ขยายออกมาเนาะ เล่นดีๆนะลูก เริ่มการเพาะพันธุ์ครับออกมาโอ้โหนี่ต้นเล็กๆน้อยๆครับกำลังติดขึ้นมา แทงยอดแทงหน่อ นี่แม่พันธุ์ ตอนนี้แม่พันธุ์สาวน้อยปะแป้ง แต่กำลังงาม ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกอ๋อ เล็กๆน้อยๆนะครับ ฝั่งนู้นก็ไม่ต้องถ่ายไป <laughs> รกของที่เก็บของ
เหนียวขึ้นในรถเออลงแล้ว
เหี่ยว หายจริงๆ ไปเอาไฟหนูไปเอาไฟ
พี่โรนี่มัดอยู่มันมัด
เออนั่นเอาไปละ เอาไปอันหนึ่งอย่าง
มอนสเตอร่า
วงดับนู
เอาไปอันเอาละ